สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่วัดปู่ปริศนาเนาะครับ มาตามต่องวดครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหานะครับว่าปู่สิให้ตัวใด มีปริศนาถ้ำตัวเลขตัวใด ไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับเนาะครับไปครับ
แปด
เออ
สองสามสิบห้าอีกค่ะ
คุณเด้ท่านสมัยกัน
ครับกราบนมัสการครับปู
เอ อ
การนมัสการครับ
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออ ดีแล้วล่ะ อืมการไปการมา
ครับ
เออเราเกิดในสังคมอย่างนี้ในโลกก็ต้องมาช่วย
หนึ่งสอง
เอ่อช่วยด้วยสติปัญญาของเราที่บ่ว่าไสคือกันเอ่อเราเกิดมาคุณงามความดีเป็นหลักของของชีวิตของคนเราศีลห้า
ครับ
ศีลห้านี่คันผู้ใดรักษาได้นะตั้งแต่ต้นท่ามกลางอวสานเฮาปั๊บศีลห้าพาเฮาไปสอนเลยคันเฮาขาดศีลห้าบัดเบิ่งในปัจจุบันนี่มันบ่มีความสุขเด้คนที่ขาดศีลห้ามีแต่คนได้ตกอยู่ในทุกข์ความลำบาก
ค่ะ
คันยังอยู่ครอบครัวก็บ่มีความสามัคคีกันบ้านแตกสลายขาดกันขาดศีลห้าคนเฮาเห็นอยู่นั่นล่ะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาคนหมู่เพื่อนหรือก็ดีหรือบ่แม่นญาติเฮาก็ดีเห็นอันนี่คือเขาขาดบ่แม่นว่ามีเงินมีทองเด้ มีเงินมีทองนี่ก็ยังเป็นของร้อนอยู่เออเป็นของร้อนของเย็นอยู่อันนี้เฮายังยังมีมีความดีได้เด้มีศีลมีธรรมคุ้มครองของเฮาได้
ครับ
ค่ะปู่
เออใส่เฮาไปใส่เด้อ
ปู
วีหนึ่งได้สิบห้าเจ้าค่ะ
เออโอ้บัดนี้เด้อล่ะเด้อ
วีหนึ่งได้สิบแปดค่ะด้วย
เออ 18บ่มื้อนี่กล้วยบ่
ค่ะ
เออเป็นตัวเก่าซั่นดีเด้นี่
ค่ะ
ครับ
เอาโลดเอานี่นี่เดือนพันแล้ว
ครับปู
เป็นจังซี่เด้อล่ะเด้อ
ค่ะ
ครับ
เฮาความฝันเฮาเด้
ครับ
เฮาก็บ่เคยฝันจักจั่งใดเฮามาฝันนะฝันว่าได้ไข่ไข่นี่ก็หลายที่สุดเลยไข่ในเฮานั่นน่ะ
ครับปู
แต่ว่าเฮาสรุปแล้วคือสิเป็นไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ครับ
ไข่เป็ดค่ะ
ได้หลายเท่านั้นเด้
ครับปู
โอ้มามาคนสิแกล้งกับมาเกี่ยวแต่แนวนี้อยู่ไข่เนี่ยแต่ก่อนก็เป็นศูนย์
ครับปู
แปดศูนย์เนี่ย
แปดศูนย์ปู
อืม
ค่ะ
โอ
แปดหนึ่งแปดหนึ่ง
้ แปดศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ได้ มีเท่านั้นแหละ
ครับ
เท่านี้บ่ครับปู
ค่ะปู่
เออ
ครับกล้วยก็ได้สิบ
เออเออเด้อ
สิบแปด
สิบแปดวีหนึ่งค่ะสิบห้าวีหนึ่งเจ้าค่ะ
อย่าลืม ให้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 เอาอยู่นี่เลยจะไปเอาในอื่นเอามองเดียวอืม
ครับปู
เออมันมีแบบแต่เราฝันเห็นกุเห็นไข่เราได้ไข่
ครับ
ไข่นี่มันสิมองไปแล้ว มันบ่มีไข่ไก่มีแต่ไข่เป็ด
ครับ
ครับ
แปลกอยู่เดะหน่อยงวดนี้
ค่ะ
ศูนย์
ครับปู
แปดศูนย์นะ
ฝันเห็นใครหลายเลยบ่ปู
เออได้แต่ไข่เดะ
ครับผม
บ่เคยฝันได้ไข่เป็ดจักเทื่อ
อืมครับ
ครับ
กองขึ้นได้ซั่น
ครับผม
แล้วบาดนี้มันก็มากองอยู่ไข่หยังหันหันคาดว่ามันมันไข่เป็ดอยู่ไหน
ครับปู
อืมฝันดีอยู่ฝันดีอยู่
ฝันดีนะครับเนาะ
ได้ไข่หลาย
ครับผม
เออแล้วก็สิไปวันที่ที่สองนั่นน่ะที่ที่สาม
ครับ
ไปอุบลไปแล้วก็สิกลับวันไปวันที่สามกลับมาวันที่ห้า
ครับปู
กลับมา
ค่ะ
ไปที่นครคืนหนึ่งไปฉลองโบสถ์
ครับ
ไม่อย่าลืมไปไข่เด้
ไป
ครับ
กอง
ครับปู
สี่เหลี่ยมเด้กองปาดไข่ยังไม่ได้หลายเลยนะไข่เป็ดอยู่
อืม ครับปู
ครับ
ไม่ศูนย์เลย
มีศูนย์นะปูเนาะ
แปดศูนย์แน่
แปดศูนย์นะปูอืม
ครับ
เท่าไรก็กล้วย
V หนึ่งสิบแปดเจ้าค่ะ V หนึ่งสิบห้าเจ้าค่ะ
อืมเอาตัวนี้สิบหามาสองของครั้งแล้วนะ
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
อืมเอาตัวนี้แหละ
ครับ
ด้วย
ค่ะสาธุค่ะปู่
ด้วย
มันลอยไปจังไดอย่างหนึ่งหั่น
ครับ
ค่ะ
ปูจะไปบ้านเปื่อยวะเป็นยังไงครับพี่ปูว่า
เออ เออว่าพื้นบ้านนี่นั่นไปแล้วเลย
ครับ
ไปกับพักผ่อนข้าวเดียวดอกคือเสียดมันน่ะ
ครับ
แม่ออกมาเก็บเห็ดปวก เก็บอยู่ทั้งหัวกุฏิไผนั่นเลยเขาคุยกันแม่กับลูกเจ้าแห้งเจ้าแห้ง
ครับ
อืม
บัดแท้มีพระอยู่กุฏิไว้หั่นแม่เฮานั่งอยู่ยังบ่เห็นเฮาอยู่
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
เฮานั่งอยู่ตารางนี่น่ะ
อืม
ตารางกุฏินี่
ครับปู
แม่กับลูกมาเก็บเห็ดเห็ดปวกมันอยู่ที่จริงก็เห็ดปวกก็เห็นอยู่
ครับปู
เออบาดว่าคันคันสิว่า โอ้พระพ่อไปแล้วแม่ออกก็มาหากินให้แม่ออกซะดีกว่า
ครับ
อ่าท่านน่ะบ้านนี้แหละแม่ออกก็ยังเว้าอยู่เจ้าแฮงเจ้าแฮงเดี๋ยวมาหาพระเพิ่นอยู่กุฏิหลังนี้เพิ่นสิเห็นเฮาว่าซั่น
อืม
ซ้ำมาลักเอาเด้
ค่ะ
ครับ
เฮ็ดปวกกลางเว้นคักๆเด้หน่อย
ครับปู
ค่ะ
จังได๋ยังมาฝันบัดเทศหากลางคืนนี้ยังมาฝันได้ไข่แหม
ครับ
อืม ครับ
ก็เป็นอันเดียวกันแหละว่าก็แปด
ครับ
อ่าไข่กับแปดคือเก่าหั่นน่ะไข่
ค่ะ
อืมไข่เป็ด
เป็ดเด้
อืม
อ่าจะศูนย์เด้
ครับปูหลายเลยบ่ปูอืม
อืม กล้วยเท่าไหร่เนี่ย
สิบแปดค่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละมันแม่นแล้วเด้
ครับ
ก็เสียแต่แปดศูนย์
อืม
แปดหนึ่งเสื้อแท่นตัว
ครับ
ค่ะ
ที่แล้วปูให้
แต่เลขล่างเลขล่างก็ซื้อหาหนึ่ง
ปูเขียนให้หาศูนย์หนึ่ง
เออเออ
เนาะหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัว
ตัวเดียวกัน
เออ
เดียวกัน
ค่ะปู่
ครับปู
อืม อืมว่ะ
ครับ
เออโชคดีนะโชคดีนะ เออมันนั่นแล้วแหละ
ค่ะ
ครับ
เออก็วันที่สิบเอ็ดนี่แหละเขาจะเอามาน่ะ
ครับเพิ่นเลื่อนบ่ปู
อืม
เออ
เพิ่นเลื่อน
ที่แรกเขาว่านั่งแล้ว
ครับผม
บานนี้คือมีผู้ไปตีเออที่แรกก็เอาสีหนึ่งบาดเพิ่นว่าเอาสีหนึ่ง
ครับ
เออบัดที่แรกเขาเฮ็ดเป็นสีร่มดำจังน้อยบาดนี้พวกนึงเพิ่นว่าเอาบัดนี้สีทองนั่นสีทองสิออกเองดอกว่าซั่นค่า
อืม
ครับ
ค่ะอ๋อ
สีนั่นนะ
ค่ะ
ก็เลยเขาเฮ็ดสีทองปล่อยเขาเลยว่าซั่นน่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
อันนี้ไป
ปั้นรูปปั้นรูปเหมือนบ่ครับปู
เออนี่นี่แบบถ่ายรูปนี่นี่
โอ้ครับปู
ค่ะ
แล้วบานก็ปั้นตุ๊กตาจังท่านั่งนี่แบบนี้แหละ
ครับ
จะมาตั้งนี้
อืม
ค่ะ
บาทในเสียวลงแน่นั่นพระเออต่อไปฮะทั้งหน้าแล้วเขามาทำลายแต่ก็ได้เห็นบาทใช่ไหมล่ะเห็นบ่อยุธยานะ
ค่ะ
ครับปู
เขาทำลาย
ครับ
พุทธรูป
ค่ะ
ครับ
ยุคต่อไปทั้งหน้าเขาทำลายเบิดพุทธรูปก็กระตัดแขนขาดขาขาดหน่อยทำลายสมัยก่อน
ค่ะ
ครับ
ยุคเขาก็สิเกิดเนี่ย
ครับปู ครับ
นั่นแหละบาท
แปดหน่วยว่ะ
อย่าลืมเด้อสิบแปดเด้อ
ครับปู
ค่ะ
สิบห้าก็ให้เล่นข้างก้อนนี่สิบห้าสองเพราะคนก็ไปซื้อหลายเนี่ยสิบห้าสอง
ครับปู
ค่ะ
อีหลีห้าสองเด้
แม่นค่ะปู่
ก็ไปเล่นหลายๆเด้
ครับ
เด็กน้อยเขาเอาสูบมากกูเทียแต่เขาก็จักกี่ได้กินบ่จักเทียบ่ว่าซั่นน่ะ
ค่ะ
ครับปู
เที่ยนี่สองบัดนี้ก็สิบแปดกับสิบห้าได้น่ะ
ครับปู
ค่ะปู่
อืม
พวกตัวได้เอาสูบมาน่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม ครับ
สาธุปู
สาธุค่ะปู่
แต่ไข่เนี่ย อืม มันก็เป็นแบบว่าไข่กับไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ครับ
เสียงเด้อ
ครับปู
ครับผม
สิบแปด
ค่ะ ปู่ บาทคือได้เอาใส่แปดหน่วยค่ะ
เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละเจ้าอันนั้นเจ้าของเขา
เก้า
เขาเรียกมา
ค่ะ
เก้าหนึ่ง
ให้หลวงปู่เรียกเอาเจ้าหน่วยใดเพิ่นว่า
โอ้ เก้าบ่
โอ้
เออ
โอ้
จะใส่ในใส่ปูจะใส่ใน
เออที่ที่อยู่ใต้ฐาน
ใต้ใต้ฐาน
ฐานฐานพุทธรูปได้
อ๋อค่ะ
ครับปูอ๋อจะเรียก
เก้า
เก้าหน่วย
อืมเก้าเอาหรือแปด
จะ จะใส่จักจะใส่จัก
เออสิคันแม่นเบิ่งทั้งพุ่นมันมันสิใส่ได้จักหลายปานใด
อัน ปู ครับผม
เขาสิใส่
ค่ะ
อืมให้เสียให้โชคเด้อ
เดี๋ยวให้ปูเขียนโชว์
เออให้เท่านี้ล่ะ
ครับปู
อืมนี่นี่เลขแปดด้วยนี่
ครับปู
อืม
โอ
เอ้
้
นี่เด้เอ้เลขแปดนี่เด้
ครับ
แน่นอนเด้อนี่แปดแน่นอนเลยเด้อ
ครับผมอ
อืม
ค่ะ
อ่า
ืม
แปดแปดแน่นอนแปดแน่นอนเลยเด้อ
ครับ
อันเด็กไข่มันเด้อไข่เป็ดนั่นเด้อ
ค่ะ
ครับ โอ้
เก้าแปดหนึ่งบ่ค่ะปู่
เอ อ
กับห้าศูนย์เนาะค่ะ
สี่ร้อยแปดเออ
ห้าศูนย์แปดศูนย์ห้าหนึ่ง
อยู่ในนี่แหละกล้วยก็อยู่นี่แหละอยู่นี่เบิดเลยมันน่ะ
ค่ะ
ครับปู
ซื้อเลย
อ่า
อืมครับ
ค่ะปู่
อ๋อครับอืม
ไอ้ล่ะ
ครับ
อ้าวก็ทิศตะวันตกกับเรือทางทางเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกเนี่ยทางใต้
ครับปู
ว่าดีเด้อนะไข่
ให้เอาทางทิศตะวันตกบ่ค่ะปู่
เออประตูยากไปเรื่อยๆเลยเออไข่เออวันที่สิบเอ็ดแล้วล่ะสิมาเด้อยามเช้าก็มาเนี่ยก็ได้
เจ้าค่ะ
ครับปู
เออสิบสองเพิ่นก็ว่าแต่สิบเอ็ดเขาสิออกมาสามโมงเช้าอยู่นี่ล่ะ
ที่สิบเอ็ดค่ะ
ครับ
ค่ะปู่
อืมเขาก็สิไปตั้งกับเบิดแห่หยังเขาอยู่ไสละแล้วแต่ไทบ้าน
ครับ
โอ้ค่ะแห่พร้อมบ่ค่ะปู่
เออ
ห้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
กล้วย
ครับท่านผู้ชม
อืมได้ดีเนาะ
ครับปู
นี่เนาะครับ แนวทางของปูปริศนาครับ ประจำวันที่หนึ่งกรกฎานะครับหกห้าปูย้ำให้แล้วนะครับ ปูเขียนให้แล้วครับ ปูเขียนให้ทางทิศตะวันตกนะครับ ปูย้ำว่าทางทิศตะวันตกมีมีโชคปูว่าได้โชคแล้วปูว่าถ้าบ่ได้ฟังคลิปนะครับก็คงสิฮู้ว่าปูบอกว่าจังใดเนาะครับเนาะอ่าปูเขียนไว้เก้าแปดหนึ่งครับห้าศูนย์แต่ปูย้ำไปที่แปดศูนย์นะครับกับแปดหนึ่งอืมถ้าพี่ดอกมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเอาเนาะครับ คลิปนี้ขวัญฟ้าผ้าโชคกะ สวัสดีครับ ถ้ามักก็กดติดตาม ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ขวัญฟ้านะเด้อครับ เด้อนะครับ สวัสดีครับผม。